สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันนะครับใน อี พี ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ใน Play Store ก็ยังคงไม่สามารถดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Pokemon Go ได้อยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากลองเข้ามาดูเกมตัวนี้นะครับ เพราะว่ายังสามารถ log on เข้าไปในตัวเกมนะครับ เพื่อดูรูปของเกมดู interface ของเกมได้นะครับ ถ้าเราจะไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมที่มีแจกอยู่ตามอินเทอร์เน็ต ก็มีความเสี่ยงนะครับ ที่จะติดไวรัสหรือมาแวร์อื่นๆนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดจากแหล่งที่ปลอดภัยครับ ก็คือเว็บไซต์นี้ครับ ให้เข้ามาที่นี่นะครับ เอ พี เค Mirror ตัวนี้นะครับ address นี้เลยครับ เอ พี เค mirror dot com ตามที่ผมไฮไลท์เนี่ยนะครับ เพื่อนๆเข้ามานะครับ แล้วก็ อ่า นี่ครับ มันจะเข้ามาที่หน้าของ Pokemon Go นะครับ ซึ่งเป็นตัว ตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันเดียวที่อยู่กับใน Play Store นะครับ ปัจจุบันก็คือเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองเก้าจุดสอง นะครับ อ่ะ คลิกเข้ามาที่ตัวโปรแกรมเลยครับ ที่ลิงก์นะครับ อ่าครับ ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดของเวอร์ชันนี้นะครับ บอกขนาดบอกอะไรนะครับ ก็วันที่อัปโหลด อือฮึ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ ที่จะบอกว่าโปรแกรมที่ดาวน์โหลด ที่เราจะดาวน์โหลดลงเครื่องเนี่ย ก็คือจะมีความปลอดภัยนะครับ อ่า ลองกดดูครับ เพราะว่าไฟล์ เอ พี เค นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ตระกูลของโทรศัพท์ Android นะครับ ที่ถูกอัปโหลดที่เว็บไซต์แห่งนี้นะครับ มันจะถูกตรวจสอบนะครับ จะถูกตรวจสอบกับเว็บไซต์ผู้ผลิตนะครับ ที่ Play Store นะครับ ก็คือมันจะต้องมีขนาดเท่ากัน แล้วก็รูปแบบของไฟล์เท่ากันหมดนะครับ เพราะว่านั้นไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ที่ตัวนี้ได้นะครับ จะถูกเตะไฟล์ออกไปครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจก็สามารถเลื่อนมาดูที่ตัวแฟกของเว็บนี้ได้นะครับ ที่คอมเมนต์นี้นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในสามข้อนี้นะครับ ลองอ่านดูก็ได้ครับ ก็จะเหมือนที่ผมบอกนะครับ คนที่อัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเว็บไซต์ เอ พี เค Mirror จะมีจะทำการตรวจสอบตัวไฟล์นะครับ กับไฟล์ต้นฉบับที่อยู่ใน Play Store นะครับ ว่ามันจะต้องเป็นไฟล์ตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยครับ ถ้าเราดาวน์โหลดจากนี่อ่าผม back กลับมานะครับที่นี่ นี่การที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ก็ไปหาปุ่ม ปุ่มดาวน์โหลด เอ พี เค ครับ อ่า เดี๋ยวรอให้มันเป็นสีแดงก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นสีเทากำลังโหลดอยู่นะครับ อ่า เป็นสีแดงแล้วเพื่อนๆกดไปเลยครับ อ่า ตอนนี้เป็นการดาวน์โหลดลงเครื่องตามปกตินะครับ อ่า ไฟล์ตัวนี้เนื่องจากว่าผมเคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ อ่า ผมขอกด cancel ไปแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไป install ตัวไฟล์ตามปกตินะครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาผม install ไปแล้วครับ ก็คือจะได้หน้านี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ อ่า ก็จะตัวนี้ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือ Marshmallow นะครับ มันก็จะถามสิทธิ์ในการเปิดแอป แล้วก็อนุญาตไปตามปกติครับ ตัวโปรแกรมเวอร์ชั่นที่เป็นของแท้นะคะ ก็จะถามสิทธิ์ประมาณนี้ครับ คือถ้ามีสิทธิ์แปลกๆมากกว่านี้ก็แสดงว่าน่าจะฝังพวกไวรัสหรือ malware มานะครับ ก็คือตามที่เป็นข่าวกันอยู่นะครับ อ่า เพราะว่าโปรแกรมแท้ๆจะถามเท่านี้ อ่า อันนี้ตัวโปรแกรมก็จะโหลดนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่า พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกที่ Google เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกตัวบัญชีที่เพื่อนๆจะเข้าครับ ผมก็เลือกตัว Gmail นะครับ ที่ผมจะเข้า ถ้าเข้ามาครั้งแรกก็จะเจอแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขของตัว Pokemon Go นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะลองอ่านดูนะครับ อือฮึ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กดที่ Accept ไปนะครับ กดปุ่ม Accept ไป สมมติว่าอ่านจบแล้วนะครับ กด Accept ไป อ่า อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็กดกดผ่านไปหรือจะอ่านก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมต้องกดไปก่อนนะครับ ก็ตัวโปรแกรมก็เลือกได้สองเพศนะครับ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ อ่า ผมเลือกอันนี้นะครับ ในส่วนนี้เราก็จะสามารถทำการเปลี่ยนทรงผมนะครับ เปลี่ยนตา นะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆไปก็ลองโหลดแล้วไปทดลองใช้งานดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในประเทศไทยก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็คือเข้าไปจับได้แค่ตัว Pokemon เริ่มต้นที่มีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้ผมก็จะแนะนำแค่เพียงเข้าตัวเกมได้เท่านี้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยครับ เมื่อเวลาที่ผมทำ อี พี ใหม่ขึ้นมานะครับ จะได้ทราบนะครับ โอเค สวัสดีครับ